กันแล้วคือเป็นเณรที่
ครับ
หน้าตาดี แล้วก็พอได้รู้จักกันเนี่ย ก็รู้สึกว่าน้องเป็นน้องที่น่ารัก ก็คือมีสัมมาคารวะตลอดคือรู้สึกว่าน้องแบบเป็นน้องที่น่ารักมากๆครับ แล้วก็แถมยังทำงานเก่งอีกด้วย คือ เด็กสุดก็คือน่าจะมีความกดดันที่สุดเพราะใหม่อะแต่ว่าแล้วมันก็จะมีซีนที่
ครับ
หลวงตาเนาะเสียในพี่นาคภาคหนึ่ง
อืมใช่
เออ
แล้วน้องต้องร้องไห้แบบ เยอะมากๆ เพราะว่า เกิดมาในวัดก็จะอยู่กับหลวงพ่อตลอด
อืม ใช่
ใช่ก็คือเป็นคนสำคัญมากๆ แล้วก็คิดว่าเป็นซีนที่ ซีนของเขาเลยอ่ะมันยากมาก
คือยากมากการเล่นดราม่าสำหรับนักแสดงถูกต้องไหมแล้วตอนนั้นเป็นใหม่ด้วยแล้วก็เป็น
แล้วใหม่ด้วย
ใช่
เด็กด้วย
ใช่
แต่วันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็คือน้องร้องไห้ได้ แล้วก็ร้องไห้แบบหนักมาก คือคัดแล้วก็คือยังไม่เลิกร้องไห้ยังแบบนั่งสะอื้นอยู่กับปอนสองคนแบบอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบ
ใช่ใช่
เฮ้ยน้องเข้าไปถึงบทบาทได้ดีขนาดนั้นเลยเหรอแบบ ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็ชื่นชมมากๆ แบบน้องเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ครับผม
ผมเชื่อว่าหลายคนได้ดูฉากนี้แหละแต่คงไม่รู้เรื่องราวนี้ว่าน้องร้องไห้ไม่หยุด จนบูมกับคัดไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้
ใช่
เรามาย้อนดูไปด้วยกันไหม สำหรับฉากนั้นที่วันนั้น นักแสดงเด็กน้อยของเราครั้งแรกในชีวิตกับการเป็นนักแสดงแล้วเล่นร้องไห้แบบว่าไม่เลิกจริงๆ
ครับ
ไปดูพร้อมกันครับ
หลวงพ่อครับ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อ
เณร ลุงสัปเหร่อให้มาบอกเณรว่า ญาติของหลวงพ่อ จะมารับศพหลวงพ่อกลับบ้านเกิด
อ๋อ หลวงพ่อไม่อยู่แล้วอ่ะ แล้วเราจะอยู่ยังไงอ่ะ วัดเราไม่มีพระแล้ว
มีทีเณร พวกเราสามคนนี่ไง
ขอบคุณมากๆนะครับ ผมไม่เป็นไรแล้ว เดี๋ยวพรุ่งเนี้ย ผมจะเตรียมงานบวชให้นะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
เซ่